ไฟเกียร์โชว์ขึ้นมาเป็นเกียร์หนึ่งและเกียร์สองพร้อมกันนะ <laughs> อ่านะโอเคถ้าปิดไฟอ่าเห็นไหมครับสังเกตดูนะจุดพีคอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าเปิดไฟทำงานปิดไฟ ไฟเกียร์ดับนะฮะโอเคนี่ นี่เป็นสัญญาณบอกแล้วนะครับว่า อ่าระบบได้กลับคืนมาเป็นปกตินะ ชิป อ่ะ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y ทู เค วิบากบ้านทุกท่านนะครับผม อ่านะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการแก้ ปัญหาไฟเกียร์ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ เอส ตัวเก่านะครับตระกูลร้อยเวฟน่าจะ ทรงประมาณเดียวกันนะฮะในการ เดินสายไฟนะครับระบบสายไฟนะอ่านะครับก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้
Okay.
Y ทู เค วิบากบ้านอ่าคราวนี้ผมได้แต่งทำการปั้นเป็น วิบากแล้วนะครับเป็นเป็นวิบากบังลมซุปเปอร์คัพนะครับผมให้กับ เอฟ ซี นะครับเป็นเจ้าของเจ้าของรถเป็น เอฟ ซี ชาว ชาวแพร่นะครับผมที่ได้จัดงบประมาณเข้ามาแล้วก็นำรถส่งมาทำการปั้นนะครับตามงบประมาณนะอ่าคลิปการปั้นก็ย้อนกลับไปชมนะฮะบนแถบบนแถบที่เลื่อนมานี้นะอ่ากดเข้า playlist ไว้เลยนะครับ นะครับผมหลายช่องทางในการรับชมก็กดเข้าไปที่ช่องผมก็ได้แล้วก็เลื่อนดูนะครับในคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไม่ใช่คลิปวิดีโอเก่านะครับคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ทำทำการปั้นแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็เลื่อนชมกันได้นะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะอ่ะ มา ดูนะครับว่าปัญหา ไฟ เกียร์รวนนะครับมีอาการเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเวฟร้อยเอสนะ อ่านะฮะ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ นะฮะ สตาร์ทปุ๊บนะครับยังไม่ทันได้เข้าเกียร์นะอ่านี่เป็นเกียร์ว่างอยู่นะครับ ไฟเกียร์โชว์ขึ้นมาเป็นเกียร์หนึ่งและเกียร์สองพร้อมกันนะ <laughs> อ่านะโอเคถ้าปิดไฟอ่าเห็นไหมครับสังเกตดูนะจุดพีคอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าเปิดไฟทำงานปิดไฟ ไฟเกียร์ดับนะฮะ อ่า นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับสังเกตดูนะครับอ่าวิธีแก้นะ วิธีแก้นะครับอ่าดูไฟหน้าก็ไม่ติดนะครับผมนี่นะไฟหน้าก็ไม่ติดเหมือนกันนะฮะ แต่ไปติดที่หน้าปัด อ่าตัวนี้ไฟเกียร์โชว์นะฮะโชว์รวนด้วยนะครับอ่าปิดไว้ก่อนนะโอเค
Okay.
อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะดับเครื่องไว้ก่อนนะ ครับ อ่า ดับเครื่องไว้ก่อน ผมย้ายสวิตช์กุญแจไว้ตรงนี้แล้วนะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะฮะ อ่า โอเค
Okay.
นะครับ มา มาตากล้องจับให้หน่อยนะฮะ นี่นะครับผม อืม อันนี้ผมได้ mark ไว้แล้วนะ มันจะมีขั้วนะครับ สังเกตดูดีๆนะฮะ เนี่ย อันนี้ขั้วไฟหน้านะครับ ปลั๊กไฟหน้านะ จะมีหน้าตาเหมือนกับ ปลั๊กไฟเกียร์ บนหน้าปัดที่โชว์บนหน้าปัดเลยนะ อ่า นะครับ ให้สังเกตดีๆนะฮะ
Okay.
สังเกตง่ายๆนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าส่วนใหญ่นะ จะมีสี ไม่น้ำเงินก็ฟ้านะครับ เขียวขาวนะฮะ นี่นะครับผม ดูนะ น้ำเงินนะฮะ เขียว ขาวนะครับ นี่นี่คือระบบไฟหน้าจะทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกันนะ อ่า นะครับ แล้วก็ไฟเกียร์นะครับ อันนี้สีอะไรก็แล้วแต่รุ่นไปนะครับ สังเกตดีๆนะ
Okay.
นะครับ อย่าหลงนะ นี่นะครับ สังเกตดีๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้ามันรวนอย่างนี้ก็ลองย้ายปลั๊กตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า นะ มันจะมีหน้าตาเหมือนกันนะครับ ระหว่างปลั๊กไฟหน้ากับ ปลั๊กไฟเกียร์นะ นี่นะครับ อืม สังเกตง่ายนะ ขาไฟหน้าจะมีหกขานะครับ ขาไฟเกียร์จะมีแค่ ห้าขานะฮะ โอเค สลับกันนะครับ
Okay.
นำไฟเกียร์มา ใส่ที่ปลั๊กไฟเกียร์นะ อืม ไฟหน้า นำไปเสียบที่ ปลั๊กไฟหน้านะครับ โอเค
Okay.
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะ ที่ปัญหานะครับ ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ที่ไฟเกียร์แก้สเต็ปเมื่อกี้ไม่หายนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาลองถอด ฝาประกับโซ่ ด้านหน้านะครับ ออกนะ แล้วก็ ดูนะครับขั้ว ดูขั้วของเนี่ยนะครับ ตามสายตัวนี้เข้าไปนะครับ ดูขั้วของ อ ไฟเตือนเกียร์นะครับ ว่ามีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามันหลอมละลายหรือมีรอยฉีกขาดนะครับ มันจะเกิดความร้อนนะ อ่า มันจะชอบเกิดความร้อนชอบเสียนะรุ่นนี้นะ แล้วก็เกิดการขั้วละลายนะครับ ก็ให้ถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ซะนะครับ สายเส้นตัวนี้นะฮะ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับ เบื้องต้นนะฮะ อันนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะสำหรับท่านผู้ชมที่รู้แล้วก็กราบขออภัยนะฮะ
Okay.
ผมทำเพื่อท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้แล้วก็อาจจะประสบปัญหาหัวปวดนะครับ ก็แก้ได้นะครับผมตามนี้เลยนะฮะ อ่า เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะฮะ อืม ปั๊บ โอเค นี่ นี่เป็นสัญญาณบอกแล้วนะครับว่า อ่า ระบบได้กลับคืนมาเป็นปกตินะครับ ระบบเตือนไฟเกียร์นะฮะ อ่า ไฟเขียวขึ้น อันนี้ผมใส่แบตนะ ผมใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับ สตาร์ทเลย อ่า เห็นไหมครับ นะ อ่า เปิดไฟ อ่า เดี๋ยว อ่า เมื่อกี้ไฟหน้าไม่ติดนะ เปิดไฟปั๊บ อ่า นะฮะ ไฟหน้าติดปกตินะครับผม นี่นะฮะ อ่า เบ้าตาดำสอง สองแก่นนะฮะ <laughs> ฮะ อ่า เข้าเกียร์ดูนะ เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ ปั๊บ อ่า นะครับ เกียร์หนึ่งโชว์นะฮะ
Okay.
โอเค อ่า เกียร์สอง อ่า เกียร์สองโอเคนะครับ เกียร์สาม อ่า เกียร์สี่โอเคนะฮะ อ่า วนไปเป็นเกียร์ว่างโอเคนะครับผม อ่า ดับเครื่องไว้เลยนะฮะ ดับเครื่องเลย เรียบร้อยเคลียร์นะฮะ อ่า ยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ และกดกระดิ่งนะเพราะติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Y ทู เค วิบากว่าต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็แค่อยากจะแชร์ การแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบางท่านนะครับผม ครับผม ฝากคลิปปั้นด้วยนะครับ คลิปปั้นต่างๆนะ อันนั้นก็เป็นการเชื่อมโครง Honda Sonic นะครับ ให้กับ เอฟ ซี ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ